ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมณฑล ขณะนี้นะครับโลกของเราเนี่ย เดือนปีนี้ปีพ.ศ. 2555 นะครับ ก็มีวิกฤตการณ์ต่างๆ มากมายนะครับ อย่างเช่นข่าวทางสถานีวิทยุโทรทัศน์นะครับ
ครับ
เราก็เห็นว่าน้ำท่วมญี่ปุ่นเห็นไหมครับ
ครับ
บ้านเมืองน้ำท่วมประเทศจีนเห็นไหมครับ
ครับ
ไฟไหม้ในอเมริกาเป็นไงครับ
ครับไปเยอะครับ
มีข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ ทีนี้ก็แสดงถึงว่าวิกฤตตอนนี้มันเป็นวิกฤตการณ์ที่ถือว่าเป็นภัยคุกคาม ต่อความเป็นอยู่ของมนุษยชาตินะครับ
ครับ
ที่ถ้ามันเกิดภัยมากๆขึ้นเนี่ยมันเกิดผลดีผลร้ายหรือผลตรงกันข้ามอะไรบ้างครับ
คือตรงเนี้ยมันเกิดลักษณะมันเป็นยังเป็น sample อยู่เป็นใหม่ ๆ อยู่
เป็นตัวอย่างเลย
เป็นตัวอย่างนะครับ มันจะทำให้คนเราเนี่ยตื่นตัว มาป้องกัน พอมาป้องกันแล้วมันก็ใหญ่ ๆ มันก็จะไม่เกิดนะครับ เราจะทำให้เรารู้จักป้องกัน แล้วเราก็จะรู้จักหาพิมพ์เขียว ก็ตัวกับผมก็ เป็นชาวพุทธก็ได้พิมพ์เขียว ลายคนาเนี่ย สามารถแก้ปัญหาไฟไหม้ ภูเขาไฟต่อไปภูเขาไฟนี่ไม่ต้องกลัวระเบิดนะครับ ตรงไหนมีปล่องภูเขาไฟเราจะต่อท่อน้ำเนี่ย30 นิ้วเลย ต่อเหมือนที่ปตท.ที่ต่อวาง ท่อน้ำมันทั่วประเทศไทยอ่ะเหมือนที่อเมริกาที่เขาวางท่อน้ำอ่ะ เอาไปใส่ที่ปล่องภูเขาไฟแล้วก็ ฟาร์มน้ำเนี่ยมันก็จะซึมลงไปลงไปลงไปไอ้ลาวาที่กำลังเหลวที่รอยต่อของวงแหวนไฟอ่ะเมื่อลาวามันถูกน้ำใช่ไหมครับ มันก็จะแข็งเป็นหินแกรนิตเลย เหมือนเกาะภูเก็ตที่เขาบอกว่ามันจะละลายกลายเป็นลาวาอีกเพราะมันเกิดจากลาวาเป็นหินแกรนิตเนี่ยที่ว่าพอลาวาแข็งตัวเป็นแกรนิตพอความร้อนขึ้นมาละลายมันก็กลับเป็นลาวา แต่น้ำเนี่ยมันจะทำให้มันแข็งอยู่ตลอด ฉะนั้น เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เราตื่นตัว ตอนแรกๆถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบเนี้ยเราก็จะมัวแต่ไปทะเลาะกันตีกันด่ากันทำสงครามกัน ตอนนี้ถ้ามันมีวิกฤตมากๆเนี่ย เราก็เหมือนหมู่บ้านไวท์เฮาส์ที่กรุงเทพเวลาน้ำท่วมเนี่ยคนไม่ถูกกันยังช่วยกันไปกั้นน้ำไม่ให้น้ำเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ ทุกๆหมู่บ้านที่เขามีเนี่ยด้วยความมันจะทำให้วิกฤตตรงนี้จะทำให้เกิดความสามัคคี ต่อไปถ้า งบประมาณที่เราจะใช้ในการ ทำทหารทำการทหารเนี่ย ต่อไปเราเปิดเสรีอาเซียนเสรีโลก เราก็ไม่ต้องทหารก็ไม่ต้องไปรบเราก็ใช้ทหารเนี่ยเปลี่ยนจากรถถังมาเป็นรถแบ็คโฮมาขุดทำคันนานะครับป้องกันโลกร้อนแล้วก็รักษา โลกแล้วก็คืนสมดุลให้ธรรมชาติ สมดุลที่เราพูดหลายๆช็อตเนี่ยคือคืนสมดุลก็คือเราทำได้หมด ตอนนี้บางคนก็ยังว่าเอ๊ะเราจะเอากำลังที่ไหนเนี่ยตอนนี้มองเห็นเลย กำลังทหารของเรานี่นะครับไม่ต้องจ้างแต่ถึงคนอายุ21ก็ไปเป็นทหารก็สามารถทุกคนก็มาทำโดยเหมือนเกณฑ์บังคับอ่ะ มาทำทุกแห่งทำหมดเลยทำทั้งโลกเลยทหารทุกประเทศแทนที่จะรบกัน ก็เปลี่ยนจากรถถังเป็นรถแมคโครก็ขุดแล้วตรงไหนน้ำไม่มี ทหารนี่เขาจะขุดหลุมเพาะให้น้ำ ให้คนลงไปนะแล้วก็เปลี่ยนหลุมเพาะให้เป็นร่องน้ำให้ กระจายน้ำให้ทั่วทุกเนินแล้วก็ไปเก็บไว้หล่อเย็นเปลือกโลกแล้วก็ให้พืชเปลี่ยนเป็นออกซิเจน งบประมาณที่ใช้ในการทหารนี่ครับแต่ละประเทศเนี่ยมหาศาลมากนะครับถ้าเอามาใช้ หยุดใช้งบประมาณตรงนั้นน่ะ10 ปีเอามาทำเปลือกโลก ให้หนาให้สมดุลธรรมชาติคืนมาก็ยังเหลือนะครับเงินก็ยังเหลือ แล้วคนทุกคนทั่วโลกก็จะไม่เป็นหนี้ แล้วเราก็ต้องมาดูว่า ปลูกพืชอะไรจะทำให้โลกร้อนปลูกพืชอะไรทำให้โลกเย็นเหมือนในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยทำให้โลกร้อนก็ต้องสร้างสิ่งชดเชยการปลูกสับปะรดปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลัง ทำให้น้ำท่วมเราก็ต้องทำที่เก็บน้ำชดเชย ไม่ต้องคอยถึงขนาดว่าทุกคนต้องออกไปฟ้องกันหมดเลยฟ้องกันแต่ละจังหวัดเลยจังหวัดคุณห้ามปล่อยน้ำมาจังหวัดฉันนะ ทุกจังหวัดต้องเก็บถึงตอนนั้นมันไม่ได้ช่วยกันแล้วครับมันกลายเป็นทะเลาะกันแล้วก็จะตีกันระหว่างไอ้ความสามัคคีระหว่างพื้นที่สูงกับความพื้นที่ต่ำเนี่ยพื้นที่ถ้าเรารวมสามัคคีกันพื้นที่ต่ำไปช่วยทำเก็บน้ำที่สูง น้ำไม่ลงไปท่วมปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็จะไม่เกิดขึ้นนี่จึงถือว่าวิกฤตเนี่ยมันทำให้เราเกิดโอกาสทำให้เกิดความสามัคคี หลังเราเกิดความสามัคคีแล้วทั่วโลกเนี่ยก็จะเห็นว่า เราทะเลาะกันไปเนี่ยไม่เกิน100 ปีเราก็จะจากกันแล้วเราจะทะเลาะกันไปทำไม ตอนนี้ก็มีคนหนึ่งซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดเลยก็คือครูลินลี่ ครูลินลี่เพิ่งออกรายการโทรทัศน์นะครับ พอเขารักษาแม่เขาไป3 ล้าน แม่เขาก็ยังตาย แล้วก็คนรับใช้แม่เขาว่า เอาตังค์20 บาทไปใส่มือศพแม่เขาว่า เขาเห็นทำเลยครูลินลี่นี่เขามีเงิน30 ล้านเนี่ยเขาก็เลยเอาเงิน30 ล้านไปตั้งสถานปฏิบัติธรรม แล้วก็ออกรายการอีเวลทำโทรทัศน์อะไรเนี่ยซื้อข้าวสารไปเลี้ยงคนที่ไปปฏิบัติธรรมเพื่อให้คนเข้าใจหลักสัจธรรมไงให้คนได้ตื่น เพราะอะไรคนก็มัวแต่หลงกอบโกยแต่ละประเทศก็กอบโกย พอตายแล้ว20 บาทเอาไปไม่ได้อะเขาตื่นเลยเขามีเงิน30 ล้านเข้าไปทำตรงนี้ ให้ทุกคนมาเมตตากันให้ทุกคนรักกัน แล้วก็ให้ทุกคนรักธรรมชาติ ธรรมชาติโลกเราเนี่ยจะอยู่ได้อีกเป็นกี่หมื่นปีก็อยู่ได้ แต่ตรงนี้เราต้องเรียนรู้และเข้าใจแล้วก็ เชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดถ้าคนไม่เชื่อก็จะทอดทุระ ไม่ยอมทำอะไรเลยแต่คนเชื่อว่าตายแล้วเกิดเนี่ยอย่างน้อยเขาเกิดมาในที่ที่เขาเคยทำไว้ดีๆเขาก็จะทำ อย่างเนี้ยมันก็จึงว่า วิกฤตจึงทำให้เกิดโอกาส แล้วถ้าไม่มีคนพยากรณ์ว่าโลกจะแตกน้ำจะท่วมหรืออะไรเนี่ยหรือว่าน้ำไม่เกิดมาท่วมจริงๆ ถ้าเราไปพูดตรงนี้เขาก็หาว่าเราคิดมากหาว่าเรา อะไร ตื่นของยังไม่เกิดอะไรตีตนไปก่อนไข้ ตอนนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับตอนนี้เราต้องป้องกันอย่าให้เป็นไข้ ดีกว่าตีตนไปก่อนไข้เพราะว่าเราเห็นคนอื่นเขาเป็นกันอ่ะ เราเห็นพื้นที่ ที่ไฟไหม้เห็นพื้นที่ที่น้ำท่วมเนี่ยมันแก้ได้หมดนะครับเพราะด้วย พิมพ์เขียวเนี่ย มันจึงจะพูดว่าเป็นธรรมะที่เอามากู้โลกได้ คือกู้ตรงเนี้ยคือกู้วิกฤตการณ์ต่างๆอะไรที่มันหายไปเนี่ยกู้ให้มันกลับมา พอกู้กลับมาแล้ว โลกก็จะเป็นดั้งเดิมก็ยืนยาว พอยืนยาวไปแล้ว พระพุทธองค์เคยบอกว่าถ้ายืนยาวพอคนสบายก็จะประมาท ก็ต้องบอกว่าไม่ประมาทก่อนจะปรินิพพานพระองค์ย้ำแล้วย้ำอีกทุกคนว่าอย่าประมาทเธอจงอย่าประมาทเธอจงอย่าประมาทเนี่ยตรงเนี้ยฉะนั้นเราทุกคน ต้องไม่ประมาทนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ